โอเคนะครับจากอบตท่าเสานะฮะนี่มาตรวจสอบข้อเท็จจริง เรื่องร้องเรียนของหมู่ที่สองบ้าน วังใหญ่ ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคนะครับก็มีการ ลักลอบทิ้ง และเผาทำลายขยะโดยยังไม่ได้รับอนุญาต ก็จะมีควันไฟอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ฟุ้งกระจายไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็ ทำความเดือดร้อนให้กับ บ้านเรือนของประชาชนรอบๆบริเวณนี้นะฮะ อันนี้ก็ สภาพ อันนี้กำลังอยู่ในการตรวจสอบนะครับว่าว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด อันนี้ก็เป็นรายละเอียด โอ้โหบานเลย เราบ่อขยะ อันนี้จุดมาหลายวันแล้วนะครับตอนนี้ ทางอบตได้ออกมารถดับเพลิงมาฉีด สกัดไฟเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังก็ยังมีการคุกรุ่นของไฟอยู่ของควันนะฮะ รอบๆบริเวณ อ่า โอเคด้านหน้า อ่ะ นะครับ ด้านหน้าบ่อขยะมีการเผา ครับเดี๋ยวจะตรวจสอบข้อจริงก็รายงาน ผลการดำเนินการนะครับจากสุริยาบุญนาคปลัดอบตท่าเสาครับรายงาน